Hi Hi everyone ทุกคนวันนี้มาเจอกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าใครที่ไม่ได้สิทธิ์100คนก็สามารถมาตรงรอบงานได้นะคะ จะมีการรวมพลกันนะ ตอนแรกเดินมาเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยผมจะบอกว่าผมอะยังไม่แห้งเลยเพราะว่าสระมาจริงๆสระมาเลย L'Oreal นี่ใส่แว่นโชว์พอดีน้องยังไม่แต่งหน้านะคะ น้องก็เลยใส่แว่นดีกว่า สวยมากแว่นนี้เพิ่งได้มา Alexander McQueen เราไปหน้างานมาสิ มาหน้างานนะคะ มาเจอกันหน้างาน ใครที่ได้เป็น100ผู้โชคดีก็เตรียมตัวเล่นกิจกรรม เตรียมตัวหัวใจคุณไว้ให้ดีนะคะ ตอนนี้รอพี่ช่างแต่งหน้าอยู่ประมาณ20นาที ใครที่อยู่บ้านไกลนะคะ แล้วแบบมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเนาะคิ้วใหม่จึ้งใจ จริงๆอ่ะ มันแค่ lifting ให้คิ้วมันอ่ะฟูเฉยๆ แต่ด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนคิ้วเยอะ และคิ้วหนา มันเลยกลายเป็นว่าแบบโหขนฟูเยอะเลยทีนี้ ถ้าอ่านเม้นจะตั้งใจเรียน หนูเรียนจบแล้วลูก หนูทำงานนะ ทำไมใต้ตาเป็นอย่างนี้วะเมื่อคืนหลับสบาย <laughs> จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนเป็นคืนแรกที่เอาพะโล้มานอนด้วย แล้วก็เอาตัว เขาเรียกว่าที่น้องอึน้องฉี่อ่ะมาไว้ แล้วก็เอาอาหารปูผ้าอะไร แล้วก็ตั้งอาหารไว้ให้น้องกินกับอึที่เดียวกันใช่ไหม น้องก็เงียบมากเลยนะ เมื่อคืนไม่รู้ว่าหนูนอนหลับลึกหรือเปล่า แต่คือแบบนางก็น่าจะนอนเงียบ แล้วมีอยู่ช่วงนึงรู้สึกตัวได้ว่านางกระโดดมาเหยียบ แบบกระโดดดึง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 ผ่านตัวเหยียบไปอะไรเงี้ย นี่ก็จับจับแป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
อันนี้เป็นทีมงานที่วันนี้จะมาดูแลนะคะ
ได้ค่ะ
คราวนี้ตัวห้องน้ำค่ะจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวประมาณสักประมาณช่วงบ่าย
ได้
2นะคะจะมาอาจจะมาบิ๊กงาน
ได้ค่ะ
แล้วก็อันนี้ต้องการอะไรยังไงแจ้งไม่ได้เลยนะคะมันจะอยู่
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ แล้วพอรู้มันก็มาดึงดึงตรงตัวมากระโดดดึงดึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลูบจับพยายามจับลูบหัวมันแล้วมันก็ไป แต่ก่อนนอนน่ะหลับยังไงรู้ป่ะโคตรน่ารักเลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะ อุ้มมันขึ้นมาตรงหมอนใช่ไหมแล้วก็ลูบหัวมันแล้วก็เอาหน้าเข้าไปซุกมันแล้วก็หลับ แล้วก็หลับไปเลยแล้วเราก็หลับไปเลยแล้วมันก็น่าจะวิ่งเล่นอะไรของมัน คือแบบ น่ารักอ่ะ เสียดายที่มันไม่ได้มานอนเตียงด้วยเหมือนสัตว์อื่นๆนี่ก็พยายามอยู่พยายามให้มันคุ้นชิน Last night I slept with Palo, but she didn't like sleep with me all the time, but she jumped up to me about once or twice, can't remember. But before I go to bed, I put her next to me, like on near my cheeks, and then I just like rub her head, and then I just fall asleep. I don't know when, and she just ran away. วันนี้มาเจอกันนะคะ งานลอยเอาจะบอกว่าเป็นงานที่เอาตรงว่า ยิ่งใหญ่มากนะสำหรับเนี่ย แบรนด์ดังแบรนด์ใหญ่ ระดับโลก มีแฟนมีตให้ชาล็อตออสติน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอามาคนเดียวเหรอ
พี่เต๋าไปซื้อชานมอยู่
อ๋อโอ๊ย เขาถามว่าแบบอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวเขาจะแบบว่าซื้อให้
อ๋อไม่เป็นไรหนูนั่งไลฟ์คุยชวนแฟนคลับมาเยอะๆใช่
เอาเหรอไปไลฟ์เลยเหรอเอา
<laughs> บอกไว้ก่อน
อันนี้
ชวนแฟนคลับมาเยอะๆขอบคุณค่ะ ระหว่างรอช่างแต่งหน้ากำลังมาค่ะ
อ๋อกำลังมาใช่ไหม
ช่างหน้าช่างผม เดี๋ยวค่อยอ่านเดี๋ยวพวกแกเห็นวีหมด วันนี้ถ้าไม่ใช่100คนก็มารอบๆงานได้นะคะ แต่ว่าสิทธิพิเศษจะอยู่ที่100คนเท่านั้น ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะรู้แล้วแหละว่าใคร วันนี้มีร้องเพลงด้วยนะ แอบบอก ยังไม่ทานข้าวค่ะ พี่เต๋ากำลังไปซื้อให้ เจอกันพรุ่งนี้แหละ ไม่อยากเจอเลย ไปแล้วไปดีกว่าเธอไม่คุยแล้ว เดี๋ยวจะไปอ่านสคริปต์ด้วย ไว้เจอกันเย็นนี้นะทุกคน บ๊ายบาย